คราวนี้ต้องได้คะแนนถึง 360,000 นะครับถึงจะได้สสปาร์ตี้ลิสต์1คน เขาที่ได้แค่ 71,000 ไว้ง่ายคือพรรคเล็กเนี่ยหายหมด นะครับพรรคหนึ่งเสียงอย่างที่เคยได้มาจะหายหมดเขาเผลอคราวนี้จะมีพรรคที่ได้สสในสภาเนี่ยผมว่าไม่เกิน
10 12
12 มากสุดผมว่า 10 11 บรรยากาศกับคึกคักขึ้นผมคิดว่ามันคงเป็นเรื่องของความรู้สึกว่า จากเดิมที่มันยังมีลักษณะของความเป็นกึ่งประชาธิปไตย
ครับ
คราวนี้เหมือนกับว่าเราจะเข้าสู่ประชาธิปไตยที่มากกว่าเดิมมีข้อสังเกตคือบรรดาพรรคตัวเต็งทั้งหลายเนี่ยเป็นเลข2ตัวเกือบทุกพรรคเลยนะหลายพรรคก็คงจะต้องคิดกลยุทธ์แหละ ว่าเลข2ตัวทำยังไงให้คนจำได้ ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจจะเรียกเป็นสไตล์ของพรรคไทยรักไทย คือเป็นเพื่อไทยในขณะนี้นะครับก็ได้ จำได้ไหมครับว่าเขาจะมี ถ้าจะเป็นรัฐมนตรีก็ไม่ต้องเป็นสสนะครับแล้วว่าที่นายกก็ไม่ต้องเป็นสสด้วยตอนนี้เห็นไหมครับเหมือนกับมี3บัญชีเลยผมคิดว่าที่ส่งช้าเนี่ยกับพรรคอื่นในเรื่องว่าที่นายกเนี่ยเห็นจะเป็นเพราะว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งฮะ ระหว่างคุณเศรษฐากับคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็อันดับ3ที่ยังอุบไว้แต่มองอีกแง่หนึ่งก็อาจจะปล่อยทีละวันไงเหมือนกับว่าเพื่อไทยมั่นใจมาก นะครับว่ายังไงก็ชนะพลเอกประยุทธ์จนไม่ต้องสร้างจุดแข็งว่านายกต้องเป็นสสถ้าหากว่าถูกตัดสิทธิ์พรรคถูกยุบเนี่ยรัฐบาลไม่ล้ม ไม่ก็เกี่ยวกันเพราะว่าเราไม่ได้บังคับว่านายกหรือว่ารัฐมนตรีต้องเป็นสส ไม่เกี่ยวกันความจริงในทางกลับกันนะครับการที่เป็นนายกได้แค่2 ปียิ่งต้องเป็นสสต่างหากถ้าหากอาสามารับใช้ประชาชนเต็มที่พูดแบบนี้แปลว่าครบ2 ปีปุ๊บเพ่นเลยนะการที่ท่านนายกผมให้อ่านผมฟังที่ให้ท่านให้สัมภาษณ์อยู่ ประกาศชัดเจน ว่าการที่ผมเป็นนายกได้แค่2 ปีผมจึงมี คุณพีรพันธ์ไงเป็นต่อ ถ้าหากว่าเราเป็นระบบรัฐสภาจริงๆนะครับประชาชนจะเห็นต่างเห็นแย้ง นะครับอยากให้ใครเป็นนายกนะครับก็จบที่บัตรเลือกตั้งใครที่มีเสียงสสในสภาเกินครึ่งก็เป็นรัฐบาลไปสิ่งที่เป็นหลักประกันพรรคเพื่อไทยไม่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับคือ รัฐบาลได้เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ไม่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยคือต้องเสียง ถึง250 แต่ถามว่าในที่เหลือเนี่ยนะครับภูมิใจไทยก้าวไกลประชาธิปัตย์ พลังประชารัฐเนี่ยพรรคไหนนะครับที่น่ารวมสุดเขาก็คุยกันอยู่เพื่อไทยเนี่ยนะครับจะเป็นรัฐบาลได้เนี่ยนะ ก็ต้องขั้นที่1คือต้องเกิน250ถ้าเกิดผ่านจุด300ไปได้เนี่ยนะครับโอกาสที่สวจะ
สวน
สวนเนี่ยค่อนข้างยากละไม่มีใครหรอกครับประกาศว่าจะรวมกับใคร นะครับยิ่งพรรคอันดับหนึ่งด้วยแล้วเนี่ยหรือแนวโน้มอันดับหนึ่งเขาไม่ประกาศหรอกเพราะว่าประกาศไปแล้วเนี่ยอำนาจต่อรองของพรรคที่ถูกเลือกเนี่ย ก็จะมีมาก แต่โอกาสของพลเอกประวิตรที่จะได้สสมากพลเอกประยุทธ์นี่ก็ไม่ได้ว่าตายตัวนะที่มีการ คาดการณ์กัน นะครับมักจะบอกว่าพลเอกประวิตรนะครับคือพรรคพลังประชารัฐน่าจะได้สสมากกว่าพลเอกประยุทธ์ ผลการเลือกตั้งเนี่ยแหละครับ คือตัวกำหนดว่าใครเป็นรัฐบาลเพราะผมเชื่อมั่นว่า ถ้าหากว่ามีการรวมกันได้ถึง300สวครับยากที่จะ บิดพลิ้วไปทางอื่นสุดท้ายประชาชนครับเป็นผู้ตัดสิน 14 พฤษภาคมครับ
ครับ